สวัสดีครับมาฟังข่าวลิเวอร์พูลวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม 2525 หลังจากที่เอาชนะเวสต์แฮมมาได้กันครับ ลิเวอร์พูลกลับมาคว้าชัยอีกครั้ง หลังบุกชนะเวสต์แฮม 2-0 พร้อมเก็บคลีนชีตได้แบบสุดโล่งใจ โดยอาร์เนอร์สล็อตเผยว่า ทีมตอบสนองได้ดี หลังผ่านช่วงผลงานย่ำแย่มาหลายนัด ก่อนจะมาแก้เกมได้ในครึ่งหลังจาก 2 ประตูของอเล็กซานเดอร์อิซัก ที่ซัดประตูแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกให้สโมสรสำเร็จ และโคดี้กักโป ที่ช่วยการันตี 3 แต้มสำคัญในลอนดอน สล็อตระบุว่า สิ่งสำคัญคือการไม่เสียประตูเร็วในช่วงต้นเกมทำให้ทีมสามารถ control จังหวะ และเล่นในแบบที่ต้องการได้ ขณะที่แฟนบอลที่ตามมาเชียร์ก็มีส่วนช่วยผลักดันพลังทีมอย่างมาก ก่อนเตรียมตัวลุยโปรแกรมถัดไปกับซันเดอร์แลนด์ในกลางสัปดาห์นี้ กุนซือชาวดัตช์ยังกล่าวถึงอิซักว่าเป็นยอดหัวหอก และดีใจที่เจ้าตัวปลดล็อกลูกแรกได้สำเร็จ ส่วนกรณีดรอปโมซาลาห์นั่งสำรองทั้งเกมนั้น เขาย้ำว่าต้อง rotation เพราะทีมลงสนามถี่ถึง 4 นัดใน 10 วัน และพร้อมประเมินอีกครั้งก่อนเกมต่อไป
อาร์เนอร์สล็อตกับผลงานของทีมลิเวอร์พูลที่บุกมาเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-0 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แน่นอนว่าคุณเองก็รู้ว่าชัยชนะนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดแล้ว ในเวลานี้ และนอกจากนั้นเรายังเก็บคลีนชีตได้ด้วย ซึ่งมันเป็นประโยชน์เสมอ แน่นอนว่ามันรู้สึกโล่งใจ เพราะเราแพ้มาหลายครั้งแล้ว การชนะในเกมนี้จึงสำคัญ และเท่าที่ผมเห็น เราแทบไม่เสียโอกาสเลย เราสร้างโอกาสได้มากมายในเกมอื่นๆ เราเสียโอกาสมากกว่าวันนี้เยอะมาก ยกเว้นในนาทีสุดท้ายจากลูกยิงของจารอดโบเว่น แต่มันก็ลอยข้ามคานไป เวสต์แฮมทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ยากสำหรับเรา แต่เราเล่นเกมรับได้ดีมาก ข้อดีคือพวกเขามีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และนั่นคือสิ่งที่ผมประทับใจอย่างมาก เกี่ยวกับอเล็กซานเดอร์ยูซัก อย่างที่คุณรู้ เขาเป็นกองหน้าที่มีความยอดเยี่ยมเสมอ เขาเป็นกองหน้าที่ทุกทีมในโลกนี้ต้องการเขา และเกมนี้เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาจบสกอร์ได้ดีมากแค่ไหน ผมให้เขาอยู่นานพอที่จะทำประตูให้ทีม และตัวเขาเองแล้วล่ะนะ เกี่ยวกับการดรอปโมฮัมเหม็ดซาลาห์เราลงเล่นเยอะมาก ใน 10 วันเราลงเล่นไป 4 นัด นักเตะเหล่านี้เป็นนักเตะคุณภาพ โมมีความสำคัญต่อสโมสรและทีมนี้อย่างมาก และจะมีความสำคัญต่อสโมสรต่อไป รอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพุธนี้ซันเดอร์แลนด์
โคดี้กักโป เวอร์ซัสเวสต์แฮมยูไนเต็ด 95 นาทีในสนาม สัมผัสบอล 46 ครั้ง ส่งบอลเข้ากรอบเขตโทษคู่แข่ง 5 ครั้ง สร้างโอกาสสำคัญ 2 ครั้ง จ่ายบอลสำคัญ 3 ครั้ง เก็บบอลคืนได้ 3 ครั้ง ชนะการดวล 6 ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ 100%โอกาสยิง 2 ครั้ง 1 ประตู 1 แอสซิสต์คว้ารางวัล Man of the Match ในสนาม เมื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่อยู่ กักโปจึงกลายเป็นกำลังสำคัญในการขึ้นเกมรุกในฝั่งซ้ายของเขา และเกมนี้เจ้าตัวทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แม้จะมีบางจังหวะที่ขัดใจไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วเขาทำผลงานในสนามได้อย่างดี
อเล็กซานเดอร์ อีซัก กับประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกในสีเสื้อของสโมสรลิเวอร์พูล เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมาก หากเราต้องพยายามกลับมาคว้าชัยชนะอีกครั้ง หลังจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา แต่เกมนี้ผมดีใจที่เราชนะ และดีใจที่ได้เป็นคนยิงประตูได้ด้วยนะครับ เมื่อคุณกำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากในฐานะทีม มันเป็นเรื่องของการต่อสู้ และเราทุกคนก็ทำได้ดีมากจริง ๆ แน่นอนว่าผมรู้ว่ามันใช้เวลานานมาก ยิงประตูแรกในลีกนะ ผมพยายามที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของผมอีกครั้ง ผมยังอยู่ในระหว่างทาง แต่ผมมีความสุขที่ยิงประตูได้ แต่ความรู้สึกที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือเราชนะ และนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างสปิริตที่ดีให้กับทีมต่อไป แต่แน่นอนว่าผมเป็นกองหน้า ดังนั้นการทำประตูจะช่วยเรื่องความมั่นใจของผมได้เสมอ เราต้องใช้ชัยชนะนี้ในทางที่ดี แต่ต้องถ่อมตัวด้วย เราต้องมุ่งมั่นและทำงานหนักต่อไป เพื่อรักษาโมเมนตัมนี้เอาไว้ต่อไปเช่นกัน อเล็กซานเดอร์ อีซักก็ทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับสโมสรลิเวอร์พูลได้ในที่สุด เล่นไป 68 นาทีในสนาม สัมผัสบอล 13 ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 3 ครั้ง ชนะการดวล 2 ครั้ง ชนะแท็กเกิล 2 ครั้ง โอกาสยิง 3 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 2 ครั้ง 1 ประตู เป็นการนับหนึ่งที่ถูกที่ถูกเวลาอย่างมาก หากร่างกายของอีซักฟิตมากพอและกลับมาอยู่ในจุดที่เขาเคยอยู่ได้มาก่อนหน้านี้ เขาเนี่ยแหละจะเป็นตัวพลิกสถานการณ์ของทีม จากฟอร์มที่กำลังย่ำแย่แบบนี้ได้เลยนะครับ
โจโกเมส vs เวสต์แฮมยูไนเต็ด 95 นาทีในสนาม ส่งบอลสำเร็จ 32 ต่อ 38 ครั้ง ส่งบอลเข้ากรอบเขตโทษคู่แข่ง 6 ครั้ง สกัดบอล 3 ครั้ง เคลียร์บอล 2 ครั้ง บล็อกลูกยิงจากคู่แข่ง 1 ครั้ง แย่งบอลกลับคืนมาได้ 3 ครั้ง สร้างโอกาสสำคัญ 1 ครั้ง 1 แอสซิสต์เป็นการคัมแบ็กสู่ทีมลิเวอร์พูลได้ดีมากจริง ๆ โกเมสคือหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญ และเล่นในตำแหน่งที่หงส์แดงขาดหายไปนานมากแล้วจริง ๆ การกลับมาของเขาทำให้ปิดพื้นที่ตำแหน่งแบ็คขวาได้ดีอย่างมากสำหรับเกมนี้ แน่นอนว่ามีบางจังหวะอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวเล็กน้อยในระบบการเล่น เพราะนี่น่าจะเป็นเกมแรกที่ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่แบบฟูลทีมแบบนี้ แต่ด้วยความยอดเยี่ยม และประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมทำให้เขาช่วยเหลือทีมได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียว
อาร์เนอร์เปิดเผยถึงสาเหตุที่ต้องดรอปโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นสำรองในเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เราจะต้องลงเล่น 4 เกมใน 10 วัน ผมมีผู้เล่นเก่งๆ หลายคนเลยนะ คุณไม่รู้จริงๆหรอ และถ้าหากคุณรู้กันแล้ว วันนี้ผมเลยเลือกผู้เล่นชุดใหม่ บางครั้งอเล็กซ์ก็อยู่บนม้านั่งสำรอง บางครั้งฟลอเรียนเวียสก็สำรอง บางครั้งก็ตัวจริง และเกมนี้นี่คือ 11 ตัวจริงที่ผมเลือกในวันนี้ มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมทำแบบนี้หรอกนะ
ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันสาเหตุสำคัญที่ทำให้สโมสรลิเวอร์พูลและอิบราฮิมาโกนาเต้นั้น ยังคงตกลงสัญญาฉบับใหม่กันไม่ได้จนถึงตอนนี้ การเจรจาระหว่างสองฝ่ายทั้งสโมสรลิเวอร์พูลและเอเย่นต์ของโกนาเต้นั้น กินเวลามาอย่างยาวนานอย่างมากจนถึงตอนนี้ ในเรื่องระยะสัญญาดูไม่มีปัญหาอะไร แต่ดูเหมือนว่าที่ทุกอย่างไม่สามารถดำเนินต่อไปได้นั่นก็คือ เรื่องค่าเหนื่อยที่จะเพิ่มขึ้น สโมสรลิเวอร์พูลมีการประเมินอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วว่าโกนาเต้ควรได้รับเงินค่าเหนื่อยประมาณไหน แต่ดูเหมือนว่าทางเอเย่นต์ของเขาไม่พอใจกับตัวเลขที่ได้รับ และนั่นคือสาเหตุสำคัญที่การเจรจายังไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้จนถึงตอนนี้
แอนฟิลด์อินเด็กซ์อิบราฮิมาโกนาเต้นั้น ถูกทางสโมสรลิเวอร์พูลมองว่า เขาคือตัวแทนของเวอร์จิล ฟานไดค์และจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำตัวจริงในฐานะกัปตันทีมของสโมสรต่อไปอีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าความคาดหวังและสถานการณ์ในเรื่องสัญญาของเขานั้นทำให้ตอนนี้ทุกอย่างอาจที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้ว การชะลอการต่อสัญญาฉบับใหม่ของโกนาเต้ส่งผลกระทบต่อการวางรากฐานของสโมสรไปแล้วในเวลานี้ และแน่นอนว่าสโมสรเองก็มองหาทางออกในเรื่องนี้เอาไว้แล้วเช่นกัน และไม่ว่าจะเป็นการมองหานักเตะในตำแหน่งกองหลังคนใหม่ หรือการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโกนาเต้นั้นลิเวอร์พูลวางแผนการรับมือเอาไว้แล้วในเวลานี้
โจนาธาน นอตครอป The Times สโมสรลิเวอร์พูลไม่มีความกังวลใดๆ เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของนักเตะใหม่ อย่างฟลอเรียนวิช อเล็กซานเดอร์ อิซัก มิลอส เคอร์เคส เจเรมี่ ฟิมปง และอูโก เอกิติเก้ เลยจนถึงตอนนี้ แม้ว่าตอนนี้นักเตะใหม่ที่ซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา จะยังคงทำผลงานได้ไม่ดีตามที่หวังเอาไว้ อาจจะมีเอกิติเก้ที่ดูเหมือนจะปรับตัวและทำงานของเขาได้ แต่คนอื่นๆ ยังคงต้องดิ้นรนเพื่อเล่นให้กับทีมหงส์แดงในเวลานี้ แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภายนอกสโมสรถึงนักเตะเหล่านี้ แต่สโมสรลิเวอร์พูลรู้ดีว่านี่คือกลุ่มนักเตะในอนาคตข้างหน้านี้ พวกเขาจะเป็นรากฐานของทีมที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ ซึ่งไม่ควรตัดสินในตอนนี้ แต่ควรพิจารณาในช่วงเวลานั้นมากกว่า การเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เหล่านี้ในระยะเวลา 5-6 ปีสำหรับบาง มันก็เป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเขาคือนักเตะในอนาคตรุ่นใหม่ที่กำลังถูกสร้างขึ้นจากนี้
มาร์ค บรัสจากคอออฟไซด์ตั้งข้อสงสัยว่า มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่ลิเวอร์พูลควรลดภาระที่หนักอึ้งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลง หลังจากเขาทุ่มเทเต็มที่มาตลอด 9 ปีที่ผ่านมา ถ้าเราต้องการได้ประโยชน์จากโมฮัมเหม็ดซาลาห์มากที่สุด อาร์เนอร์จำเป็นต้องลดภาระและเวลาการลงเล่นของเขาลง แน่นอนว่าไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าเขาคือตำนานที่ยิ่งใหญ่ และฤดูกาลที่แล้วเขาคือกำลังสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง แต่ตอนนี้ซาร่าในวัย 33 ปี เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่กำลังเข้าสู่จุดสูงสุด หรืออยู่ในจุดที่สูงสุดอีกต่อไปแล้ว เขาต้องการพักร่างกายเนื่องจากอายุของเขาและต้องเล่นตำแหน่งปีก ซึ่งเหนื่อยล้ามา 9 ปีที่ผ่านมา ซาร่าในวันนี้เขาไม่ได้มีจิตใจที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาไม่ได้มีสภาพจิตใจที่แข็งแรงดีแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติเมื่อพิจารณาจากความเหนื่อยล้าทางร่างกาย และสิ่งที่เขาทุ่มเทมันมาตลอดกับสโมสรลิเวอร์พูล ณ ตอนนี้ซาร่าน่าจะเดินทางมาถึงจุดที่ได้ลงเล่นน้อยลงแล้ว และเขาควรปรับเปลี่ยนช่วงเวลาลงสนาม และถ้าอาร์เนอร์เห็นแก่ทีมของเขาจริงๆ เขาควรมอบโอกาสและเวลาในสนามในตำแหน่งปีกขวาให้แก่คนอื่นเพิ่มมากขึ้นได้แล้ว
Rousing the Kop รายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมตัดสินอนาคตของจีโอวานนี่ ฟานบรองฮอสในเร็วๆนี้ ตำแหน่งของผู้ช่วยผู้จัดการทีมกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาจากทางสโมสรโดยตรง หลังจากแหล่งข่าวระบุว่า ช่วงเวลาภายใต้การคุมทีมของอาร์เนสลอตที่กำลังย่ำแย่อยู่ในเวลานี้ นอกจากนี้ฟานบรองฮอสเองก็ได้รับความสนใจจากสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียที่มีความสนใจ และอยากที่จะแต่งตั้งให้เขาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของทีมชาติอีกด้วย เพราะฉะนั้น อนาคตของฟานบรองฮอสจะถูกตัดสินในเร็วๆนี้
แอนดี้ฮันเตอร์จากเดอะการ์เดียนรายงานว่า แบ็คขวาคือปัญหาที่ใหญ่กว่าที่คิด ปัญหาในตำแหน่งแบ็คขวาของทีมลิเวอร์พูลที่ไม่มั่นคงในเวลานี้ทำให้เสถียรภาพของทีมนั้นมีความสั่นคลอนไปด้วย สโมสรไม่สามารถหยุดความต้องการในการย้ายออกไปของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวได้ และแน่นอนว่าผลที่ตามมาจากการจากไปของเขานั้น มหาศาลมากเกินกว่าที่คาดเอาไว้ อาการบาดเจ็บของคอนเนอร์แบรดลีย์ที่ดูเหมือนจะเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังไปแล้ว และนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางสโมสรนั้นรู้กันดีอยู่แล้วก่อนที่เทรนต์จะออกไปเสียอีก ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเซ็นสัญญากับฟูลแบ็กที่พร้อมเข้ามาเพื่อปิดช่องว่างตรงนี้ลงไป แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่ได้ทำให้มันเกิดขึ้นในที่สุด
การคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปองในราคา 29.5 ล้านปอนด์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซนเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เขาไม่ได้ถูกอาร์เนอร์มองเป็นแบ็กด้วยซ้ำ และนับตั้งแต่ย้ายมาก็เผชิญกับอาการบาดเจ็บที่ไม่ต่างกันกับแบดลี่เลยด้วยซ้ำ และนั่นส่งผลให้อาร์เนอร์ต้องแก้ไขโดยใช้งานผู้เล่นอย่างโดมินิกโซโบสไล เคอร์ติสโจน และโจโกเมส ลงเล่นในตำแหน่งนี้ การหมุนเวียนผู้เล่นเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อระดับการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่างไม่ต้องสงสัย และการย้ายโซโบสไลที่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมเวลานี้ และเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในทีมเวลานี้ ไปเล่นในแนวรับทำให้กองกลางต้องสูญเสียผู้เล่นคนสำคัญที่สุดไป และใช้งานความสามารถผู้เล่นที่ดีที่สุดในตำแหน่งที่แย่ที่สุดของเขาไปอีกด้วย
โจนาธาน นอตครอฟจาก Sunday Times รายงานว่า ฟลอเรียน เวียตซ์นั้นรู้ดีว่าการย้ายมายังสโมสร #ลิเวอร์พูลและเล่นในพรีเมียร์ลีกนั้น จะเป็นสิ่งที่ท้าทายตัวของเขาอย่างมาก แม้รู้แบบนั้น เขาก็ตัดสินใจย้ายออกจากประเทศของเขา เพื่อมาที่อังกฤษในที่สุด เวียตซ์รู้ดีว่าความเข้มข้นของฟุตบอลในลีกนี้นั้น มีคุณภาพที่สูง และแข็งแกร่งมากๆ และมันจะเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเขา แต่ด้วยความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม และเข้ายิมของเขานั้นสูงมาก และตอนนี้ทำให้เวียสมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากยิ่งทางกายภาพ โดยเจ้าตัวก็มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาอีก 2.5 กิโลกรัมแล้วเลยทีเดียว
ลูคัส ปาเกตาร่ายยาวหลังโดนใบแดงแบบไม่น่าโดน กองกลางทีมชาติบราซิลของเวสต์แฮม ออกมาร่ายยาวผ่าน X ของตนเอง หลังเหตุการณ์โดนใบแดงแบบไม่น่าโดน ในเกมที่แพ้ลิเวอร์พูล 2-0 ปาเกตาบอกว่า ผมเข้าใจว่าตอนนี้ผมอาจดูเป็นตัวร้าย มันยากที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม ผมจะพยายามต่อไปเพื่อไม่ให้มันมาส่งผลกระทบต่อผมไปกว่านี้อีกแล้ว แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ผมถูกไล่ออกหรอกนะ และด้วยเหตุนี้ผมจึงต้องขอโทษแฟนๆ และเพื่อนร่วมทีมทุกคน มันเหลวไหลสิ้นดีที่ต้องใช้ชีวิตและทำงานต่อไป หลังชีวิตของผมได้รับผลกระทบเป็นเวลา 2 ปี โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือด้านจิตใจจากสหพันธ์ บางทีพฤติกรรมที่ไร้สาระแบบนี้ อาจเป็นเพียงภาพสะท้อนของทุกสิ่งที่ผมต้องเผชิญมา และดูเหมือนว่าผมต้องทนต่อไป ผมขอโทษนะ ถ้าผมไม่สมบูรณ์